เออฉันอยู่ที่ไหนมันเนี่ยเออเออเดี๋ยวเถอะท่าน ตับการได้ยินกูไหม อย่าเพิ่งดิตับการได้ยินกูไหมเนี่ยอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่ง อะไรนะ ตับการมองไปทางซ้าย หืม อืม ฮะ แบ็คเป็นเทอร์นั่นเหรอ เออ เฮ้อ เออ เฮ้อ เฮ้อ ใช่
กูบ้าละเฮ็ดตู
อืม หน้าเข้ม
กูบ้าละเฮ็ดตู
ว้าวินจัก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 
บินนะ
จัก อืม มากันเต็มเลย เออหมอดู เอเอเลียนตะขาบ อืม เอาแอคเท่ข้างหน้าคอไทยเลย
ไป ลุยลุย ลุย
ลุยไอเอ็มพีอยากเป็นสไปเดอร์แมน
กูบ้าละเฮ็ดตูกู
กูบ้าละเฮตู
บ้าละเฮ็ดตูกูบ้าละเฮ็ดตูกูบ้าละเฮ็ดตู
กูบ้าละเฮตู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 
เฮ็ดตู เฮ็ดตู เฮ็ดตู
กูบ้าละเฮตูบ้าละเฮตู
กู กูบ้าละเฮ็ดตู
กูบ้าละเฮตู
กูบ้าละเฮ็ดตูกูบ้าละเฮ็ดตู
วงแหวนวงแหวนใช่วงแหวน
วง ไป เตรียมตัวบ้าละเฮ็ดตู
กู อืม โอเค ฮึ ค้อนใหญ่
กูบ้าละเฮ็ดต
ฮึจะมาช่วยเลูยที่แรก มาเฮ้ย
กูบ้าละเฮ็ดต
หมอดูยังไม่พอเลยเนี่ยกองทัพเนี่ย
ู แต่กูมาช่วยเหลือแล้วอบอืมไปเจอฮักแม่งเลย
เฮ้ยหก กูบาลาเฮตุ อืมอืม
กูบ้าละเฮตูกูบ้าละเฮตู
กูบาลาเฮตู กูบาลาเฮตู
กูบ้าละเฮตู
อืม เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม นี่ขวนคอมา กูบ้าละเฮตู
อ้ากูบ้าละเฮตู กูบ้าละเฮต
กูบ้าละเฮตู
ู กูบ้าละเฮตู
กูบ้าละเฮตู
กูบ้าละเฮตูกูบ้าละเฮตูไอ
กู ไปจัดการมัน
้
อิสโม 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 กูบ้าละเฮตู
กูบ้าละเฮตู
กูบ้าละเฮตูอิสโมกูบ้าละเฮตูเออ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 อาอู้ต่อยเออเออต่อยแม่งเลย
กู บ้าละเฮตู
เออเออฟันเออ เออกูบ้าละเฮตูเออเออไอ้ฟันคนเทียบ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 
กูบ้าละเฮตู
กูบ้าละเฮตูเฮตูกู
บ้าละเฮตู
งจ้ารากรากรากเอามาค้อนใหญ่อ่ะนายเอาค้อนเล็กไป นี่กูมันละเฮ็ดดู อืม ตูง ยิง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 
ขออภัยด้วยนะครับ ภาพไม่ตรงเสียง หรือเสียงไม่ตรงภาพ ขอโทษด้วยนะครับ